หีนายาวตฺตน หีนะกับอาวัตนะนะครับ อาวัตนะเวียนไป หีนะก็สู่เพศหรือสถานะที่ต่ำนะครับแต่ว่าสำนวนแปลก็จะแปลว่าเลว คำว่าเลวไม่ใช่แบบชั่วช้าอะไรอย่างนั้นนะครับหมายถึงว่าเป็นสถานะที่ต่ำกว่าคำนี้มีหลายใน มีทั้งกรณีที่หมายถึงภิกษุที่ต้องปาราชิก แล้วมีการสละ สถานะภิกษุด้วยครับนี่ก็เรียกว่าเป็นหีนายาวตฺตนในหนึ่ง นะ คือแค่ต้องปาราชิกเนี่ย อาหารที่ภิกษุที่ต้องปาราชิกรับประเคนแล้วไม่ได้ขาดประเคนเพราะต้องปาราชิกนะครับ เขาต้องมีการละปฏิญญาว่าเขาเป็นพระด้วยอาหารนั้นถึงจะขาดประเคน นะเห็นไหมครับ ถ้าภิกษุรับประเคนแล้วไปต้องปาราชิกเข้าอาหารนั้นยังไม่ขาดประเคนทันที แต่เมื่อภิกษุรูปนั้นที่เป็นปาราชิกเนี่ยมีการสละสถานะภิกษุนะครับละปฏิญญาว่าตัวเองเป็นภิกษุ นั่นแหละ อาหารนั้นจะขาดประเคนจัดเป็นหีนายาวตฺตนตรงนี้นะครับ หรือว่ากรณีที่ภิกษุเนี่ย รับประเคนแล้วกลายเป็นอภัพพบุคคลไปอภัพพบุคคล คือบุคคลที่ห้ามบวชนะครับมีสิบเอ็ดจำพวกเช่นกลายเป็นบัณฑิตนะกลายเป็นเถยสังวาสพวกนี้นะครับ อาภิกษุจะกลายเป็นบัณฑิตได้ยังไงเป็นผู้ชายแท้ๆเกิดมา เป็นได้ครับ นะภิกษุก็เป็นบัณฑิตได้นะครับเป็นไม่ได้เป็นชายทั้งแท่งกันแหละกรณีไหน กรณี ถูกตัดอัณฑะออกไปทั้งสองลูก นะครับ ถ้าภิกษุถูกตัดอัณฑะออกไปครบทั้งสองลูกนะครับ จะค่อยๆเปลี่ยนสภาพกลายเป็นโอปกาวิกาบัณฑิต เนี่ยก็กลายเป็นอภัพพบุคคลไปนะหรือว่ากรณีเถยสังวาสถ้าเป็นพระเนี่ยมันต้องเป็นกรณีภิกษุปาราชิก แล้วก็ละปฏิญญาตัวเองเป็นพระไปแล้วแต่ภายหลังเปลี่ยนใจ เอาจีวรมาห่มหลอกด้วยเป็นพระต่อ อย่างเงี้ยเรียกว่าเถยสังวาสได้นะครับจริงๆมีสามประเภทเถยสังวาสแต่ค่อยเรียนในโอกาสต่อไปนะครับ ประมาณเนี้ยนี่ก็จัดเป็นหีนายาวตฺตนเช่นเดียวกันนะครับอาหารนั้นจะขาดประเคน รวมถึงกรณีภิกษุณีนะ คือถ้าภิกษุณีเนี่ย แค่เขา สึก นะขอนนั้นก็ขาดประเคนทันทีเลยนะครับนี่กรณีภิกษุณีนะเพราะภิกษุณีไม่มีการสละสิกขาเหมือนภิกษุนะครับ ภิกษุณีกับสามเณรวิธีการสึกเหมือนกันคือการ ละสถานะ แล้วก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดคฤหัสถ์อะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นการสึกแล้ว ไม่ต้องมากล่าวลาสิกขาเหมือนภิกษุแล้วก็เป็นปาราชิกบุคคลไปเลยนะครับเพราะภิกษุณีเนี่ยบวชได้ครั้งเดียว นะ แบบนี้นะครับเรียกว่าหีนายาวตฺตนเห็นไหมมีหลายในนะครับ เอาง่ายๆก็คือหมดสถานะภิกษุแต่ไม่ใช่วิธีการสละสิกขาปกติ เนี่ยเรียกว่าเป็นหีนายาวตฺตนครับ
ต้องละปฏิญญาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะจริงๆภิกษุปาราชิกเนี่ยในคัมภีร์ท่านอธิบายไว้ตรงกันบทว่าเป็นอุปสัมบันอยู่นะครับและเหตุนี้เลยไม่ขาดประเคนไง ก็กรณีภิกษุปาราชิกเป็นรับประเคนแทนสงฆ์อ่ะยังรับได้เลยนะครับ เพราะเขาเป็นอุปสัมบัน กรณีไม่มีใครรู้นะเขาแอบนะครับ
ขอโอกาสนะครับ อย่างกรณีของพระภิกษุที่ต้องอาบัติปาราชิก แล้วท่านก็ มาเปิดเผยอาบัติปาราชิกให้กับเพื่อนๆภิกษุ ได้ทราบโดยที่ว่าท่านยังถือเพศภิกษุอยู่ ยังห่มจีวรอยู่ แต่บอกเพื่อนๆให้รู้ว่าผมต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ตอนนั้นชื่อว่าท่านละปฏิญญาความเป็นภิกษุหรือยังครับ สมมติสมมติเกิดเหตุการณ์นี้จริงๆขึ้น
มันต้องเปลี่ยนชุดแล้วด้วยครับต้องมีการสละผ้ากาสายะเลย
ต้องเปลี่ยนชุดด้วย
ครับต้องเปลี่ยนชุดออกนะครับยอมรับ คือยอมสึกอ่ะยอมสึกออกไปครับ
ครับสำหรับพระภิกษุที่ต้องอาบัติปาราชิกนี่ก็ไม่ต้องลาสิกขาละ
การสึกโดยไม่ต้องสละสิกขาก็มีนะครับมีอธิบายไว้ในคัมภีร์กังขาวิตรณีปุราณฎีกา เรื่องบุคคลสี่จำพวกนะครับ พูดถึงผู้บอกสละสิกขาสี่จำพวกนะครับ ในภาษาไทยเขาชอบใช้คำว่าลาสิกขา นะแต่ว่าถ้าตามบาลีเนี่ยปัจจักขานะแปลว่าบอกสละนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ลานะ แต่ผมก็เลยแปลตามศัพท์นะครับ คราวนี้ผู้บอกสละสิกขามีสี่จำพวก นะหนึ่ง ผู้บอกสละสิกขาไม่ถึงพร้อมด้วยสิกขาและสาชีพ นะครับหมายถึงภิกษุผู้สละสิกขาทั่วไปเลย นะ สองผู้ไม่บอกสละสิกขาถึงพร้อมด้วยสิกขาและสาชีพ ก็หมายถึงภิกษุปกติที่ยังไม่ได้มีการสละสิกขา สามผู้บอกสละสิกขาแต่ถึงพร้อมด้วยสิกขาและสาชีพก็คือภิกษุณีที่มีการบอกสละสิกขาไป แต่ยังไม่ได้มีการสละเพศออก ไหมนั้นภิกษุณีเนี่ยถึงกล่าวสละสิกขาไปก็ไม่มีผลอะไรครับเพราะว่าเขาไม่ต้องกล่าวเขาสึกเฉยๆนะภิกษุณีไม่มีการบอกสละสิกขา สี่ผู้ไม่บอกสละสิกขาไม่ถึงพร้อมด้วยสิกขาและสาชีพ ก็คือภิกษุณีที่มีการ หมดเยื่อใยในผ้ากาสายะแล้วก็ถอดผ้าออกเปลี่ยนชุดเป็นโยมอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ก็ สึกเรียบร้อยแล้วถึงแม้ไม่ต้องมีการกล่าวสละสิกขาฉะนั้นภิกษุณีกับสามเณรเนี่ยไม่มีการบอกสละสิกขานะครับเป็นการสึกโดยการถอดเพศออกหมดแบบหมดเยื่อใยนะ แล้วก็เปลี่ยนชุดกันนั่นเองนะครับเปลี่ยนชุดกันนั่นเองต้องไปกล่าวสละสิกขา แม้กรณีภิกษุปาราชิกก็เช่นเดียวกันเพิ่งมีประเด็นข่าวไม่นานนะครับเรื่องพระปาราชิกอ่ะ ที่ ที่จริงไม่จำเป็นต้องมากล่าวสละสิกขาแต่แรกด้วยเพราะว่าแค่ ถอดผ้าออก ยอมรับความเป็นคฤหัสถ์ แต่ว่าท่านต้องมีการยอมรับด้วยนะ ถ้าเกิดท่านยืนยันว่าท่านยังเป็นพระอยู่ก็ยังเป็นพระปาราชิกอยู่นั่นแหละ ใครมาบังคับท่านไม่ได้ด้วยก็ถือเป็นพระปาราชิกไป นะครับถ้ายังมีเยื่อใยในพระกาสายะอยู่นะ